เอานี่เด้อใส่
เอาให้นะ
ข่อยบ่มักใส่กล้องบ่ข่อยเขาบ่มักใส่
มีด่างไหม มีด่างสามคน ใส่ ขนมออกจากฝาบาทนะ ใส่ออกจากฝาบาทนะ สามถุง คุณไว้คุณด่างยังสามถุงนะ
มันเอาขันไว้น้ำเลยเหยียบก็ได้เหยียบก็ได้น้ำ น้ำเต็มเลย
ทุกอย่างเอา
แถวยาวเลยออกมาซาลาไปเลย ทั้งทั้งหัว อันนี้ทั้งหัวเพื่อจะไปทั้งพี่ เออออกไปทั้งพี่ ไปลงไปข้างนอก
เมารถ ดังว่า
ว่าที่ได้อยู่ตั้งหัว
ที่ได้อยู่ตั้งหางได้อยู่ตั้งหัวพี่เขา
ลายอย่ามาที่แม่ที่เดียวแม่ไหนลายอย่าไปหายายอย่ามาหาแม่พี่เร็ว อย่าห้อง
อย่ามาอย่ามาอย่าไป อย่าไป โอ้ย
อุ้ย
เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหม
นอนหลับก็ใส่ผ้าขาวขึ้นใส่อ้าว ยิ้มได้
เอาไอ้
ไอเริ่มไอเริ่ม
บ่เลยบ่อยู่หรอก
อ๋อเร็วๆคนตาม ยกเอาเลยอัน
มีคนจกคนนึง
ตานะ
มีคนจกคนนึงอะนะ
ใส่เลยเออนะ
คนถือคนนึงคนจกคนนึงทางไหนให้ได้น้อยมาถือให้มันสิล่ม
อันนี้น้อยไปไหนเบิร์ดเออมีผู้จกคนนึง
บ่ดัง
ขนาดเจ้าเป็นคนจกให้เพิ่นเจ้าบ้างเลยเนี่ย เต็มเลยจกคนนึง
ผมบุบระเบียง
จกออกคนนึง
เปลี่ยนกันเข้ามาบ่ล่ะเข้ามาเออเปลี่ยนกันเข้ามา
เอามาฉันขี่รถแต่ละหึงมาเนี่ย
มาเนาะ
มาที่รถ
เออมาสองเที่ยวเลยลูกอะมาแล้วมาอีกด้วยเนี่ย โอ้
ก็พยายเต็มให้ได้แค่นั้น
ใส่ระบายใส่ระบาย
นี่
การพนันไม่ต้องเล่น
เงินแล้วเงิน
พอไม่ก่อน
แต่แล้วมาทั้งที่ทั้งเอ
โอ้รถก็ได้
รถไหมโอ้ยขยับมาอีกขยับออกมาจากรถ
ยังว่า ตามมาถึงพ่อ
นี่ก็ใช้ได้
บอกให้ยิ้มได้ไหม
แล้วแต่
ยิ้ม
โอ้ โอ้ย
ยิ้มว่าได้ไม่ตอง
อธิษฐานโดนเท่านั้น
อธิษฐานไม่โดน
อธิษฐานรวยออก
อธิษฐานมันเดียวมาได้ อธิษฐานโดน
เนี่ย
เยอะกับป้าไหลนั่นแหละ อยากให้พี่ลืม
ขอทางแน่ขอทางแน่
ขยับทางให้เราขอทาง
มันแบ่งนี้ มันจะว่าแบ่งแบ่งนี้แบ่งนี้
มันให้กูหนักอยู่
แห้งไหล ด้านมันปวด หามิกมาใส่ก่อน
ว่าเป็นอย่างนี้ยันหูหนัก
บอกมิกมิกมิกขาดเฮ้ยมันขาด แล้วก็นั่น แดงเป็นว่า
ที่ว่าหูหนักแน่
สีเขียวแล้ว
ลูกเด็ก ลูกใหญ่ ยับตาเข้ามาแน่น่ะ
สีขาวว่าท่านสีแดงว่าท่าน ฮะ หอดไอ้คนเลยเนี่ย
บอกเลย
ลูกหลามูเนาะ
ครับ ตอนนี้นะครับกำลัง เรียบเรียงอาหารเข้ามานะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดว่างไป ยกมาซอยกันนะครับเพราะว่า มันจะเร็วขึ้น อ่ะผู้ใดท่านใส่บาตรนะใส่บาตรได้ครับเด้อใส่บาตร ไปขอซุปนะ
ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากสูเจ้ายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับทันที แสงเทียนส่องสองพันปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดมาฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน พึงสังวรภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ สัพพัญญุตยะ
โย สังโฆ มาภะ วันตุ ยังเยตังรัตนะ ดา มิ ตาสะ มนุชานังพุทโธ ภะคะวะ โย อิมังโลกังสะเทวกังสมาลกังสะพระมกัง สัสสมานังพระมานิงปะยังสะเทวมนุชาจยังอภิญญาจติกาตวังกเมเทสิโยธัมมังเกเสสิยติกาลยานังมาเจกาลยานังกาลิโยชนะกาลยานัง สัทธังยะพยัญชนะเกวลังปริปุณังปริสุทธังพระมจาริยังภะคะเว สิ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตามหังภะคะ
ฝากกันเนาะ
รษากันว่า เออดอกไม้ไว้ที่หลังกันไป เอาถวายผ้าครับ เออเอาตั้งใจเด้อถวายผ้า อ่าแต่มาพรรษาก่อน เอาหลวงพ่อบอกว่าถวายผ้าก่อน เออถวายผ้าก่อนนะเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็ถวายผ้ารับศีลนั่นเนาะตามพิธี เออพร้อมแล้วเนาะทุกอย่างยกผ้าไว้เด้อ เออดอกไม้เอาไว้สักก่อนค่อยยก เออเอาตั้งนะโมสามจบเด้อ นะโม ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา พุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา พุทธัสสะ นะโม ตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มยังพันเต วัสสาวาสิกะติวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต โกสังโฆ มานิ วัสสาวาสิกะติวรานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ตีกรตัง อิตายะ ขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าจำนำพรรษา แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าจำนำพรรษา ของพวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ยกไป ยามา อิมินา กาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา กาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมา ภะคะวา พุทธังภะคะวันตั อภิวาเทมิ สวากขาโต ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุกาสะ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติย
อาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโต
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าคลิปใหม่จั่งค่อยพ้อกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอตัวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ